สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เปิดคลิปต่างจากคลิปอื่นๆอยู่นะครับผมก็วันนี้ จะพาไป ดู เขาเรียกว่าไง ฟอร์มการเล่นนะครับของผมเองนะครับวันนี้ก็ จะไปเตะบอลกับรุ่นพี่ที่มหาลัยนะครับผมที่รู้จักกันนะครับที่สนาม อะไรวะสนามซ็อกเกอร์โปรนะครับสนามซ็อกเกอร์โปรพัฒนาการ 44 นะครับผม ก็ทุกวันอาทิตย์นะครับผมก็จะไปเตะที่สนามนี้นะครับ ถ้าว่างนะบางอาทิตย์ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ส่วนมากก็จะไปเตะทุกเย็นวันอาทิตย์นะครับ6 โมงถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะครับว่า ฟอร์มการเล่นของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ ไม่ค่อยได้เล่นมานะเพราะว่าผมไปฝึกงานมา4 เดือนนะครับผมก็เล่นบ้างนะครับก็ไม่ได้ซ้อม ทุกวันเหมือนแต่ก่อนนะครับผมตอนนี้ ก็ฝึกงานเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ใช้ตัวถุงมือโรโบเจน2นะครับผมที่ผมได้ review ไปเมื่อคลิป ก่อนคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปก่อนๆที่แล้วนะครับ จะมาให้ดูว่า ประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ว่าผมใช้เนี่ยแล้วประสิทธิภาพมันดีเหมือนที่ผม review ไหมนะครับแล้วฟอร์มการเล่นผมจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ ติดตามชมกันได้นะครับผมแต่ตอนนี้ขอตัวขับรถก่อนนะ ตอนนี้ก็เข้าซอยสนามมาแล้วนะครับผม ก็ต้องผ่านป้อม ตอนนี้ใกล้ถึงสนามแล้ว มาเตะบอลครับ ใครที่มาเตะที่สนามซ็อกเกอร์โปรพัฒนาการ 44 นะครับผมก็จะรู้ดีนะครับมันจะมีป้อมป้อมหนึ่งนะฮะเก็บค่าผ่านทาง <laughs> ถ้าเกิดเราบอกว่าเรา มาเตะบอลเนี่ยเขาก็จะให้เข้าฟรีนะฮะถ้าเกิดไม่ได้เตะมาผ่านเฉยๆ20 บาทมั้งรู้สึก ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็ใกล้ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยว ขอตัวขับเข้าสนามก่อนนะครับ ซ้ายขวาขยับแล้ว ดูตัวเลย ไอตัวไกล ขวาสุดตัวนึง ตัวกลางตัวกลางเขาขึ้นเขาขึ้น เฮ้ยพี่ส่งอ่ะ โอ้ ครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับผม เล่นเอาหมดแรงเหมือนกันนะวันเนี้ย โหยิ่งแมตช์สุดท้ายนี่ตาสุดท้ายโอ้โหเล่นไม่พักเลยเก็บหลังกันสุดๆนะครับก็คิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มการเล่นผมก็ คอมเมนต์มาได้นะผม เหนื่อยแล้วพูดไม่ออกเลย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาเป็น goal camera นะครับผมกล้องหลังประตูให้ดูกันนะว่าผมเล่น <coughs> เล่นบอลกับพี่ๆเขาผมฟอร์มการเล่นเป็นยังไงนะครับผมก็ใครชอบก็กดไลค์นะครับผมจะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกเยอะๆนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ ให้ฟอร์มการเล่น5 เต็ม 10ครับ เพราะว่ามันมีหลายลูกที่ยังรับกระชอกอยู่นะครับผมซึ่งลูกนั้นก็สามารถที่จะ complete ได้นะครับผมแต่ก็ไม่สามารถที่จะ complete ได้นะครับก็รับกระชอกไปครับก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมแล้วก็เรื่องการโยนบอลเนี่ยยังโยนได้ ไม่แม่นพอนะครับผมยังมีขาดขาดเกินอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะกล้องมันอาจจะ ไม่โฟกัสนะครับผมเพราะว่าใช้กล้องโทรศัพท์ในการ ถ่ายนะครับผมก็สำหรับวันนี้ แค่นี้แหละครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ